ในตัวอย่างนี้นะคะต้องการหาค่าปริพันธ์สองชั้นนะคะเหนือบริเวณ R นะคะโดย R ของเราเนี่ยเป็นบริเวณที่ล้อมรอบด้วยเส้นโค้งพาราโบลานะคะ x เท่ากับ y กำลังสองแกน y แล้วก็เส้นตรง y เท่ากับสองค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเราก็วาดบริเวณ R นะคะก็ได้บริเวณ R ดังรูปนะคะก็คือว่าล้อมรอบด้วยเส้นโค้งอะไรคะ x เท่ากับ y กำลังสองนะคะคือเส้นโค้งสีแดงค่ะแล้วก็เส้นตรง y เท่ากับสองนะคะแล้วก็ยังมีอะไรคะมีแกน y ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบริเวณ R ที่ต้องการหาปริพันธ์ของเรานะคะก็จะอยู่หน้าตาบริเวณนี้ค่ะ นะคะทีนี้ถ้าเป็นไงคะในการหาปริพันธ์ของเราเนี่ยถ้าเกิดเราพิจารณาบริเวณ R ของเราเนี่ยเป็นบริเวณรูปแบบที่สองนะคะวิธีที่หนึ่งค่ะ วิธีนี้นะคะเราพิจารณานะคะบริเวณ R ของเราเป็น บริเวณ รูปแบบ ที่สองนะคะ พอพิจารณาเป็นบริเวณรูปแบบที่สองใช่ไหมคะเราก็จะได้ว่าเป็นไงคะมีบริเวณเราก็เขียนเป็นเซต R ได้นะคะแล้วเราก็ใส่ลิมิตของการหาปริพันธ์ได้นะคะว่าอยากจะ integrate สอง วาย e กำลัง x เทียบกับ dA เหนือบริเวณ R ใช่ไหมคะเมื่อบริเวณ R เป็นดังภาพอะค่ะเราก็เป็นไงคะ เปลี่ยนเป็นนะคะใส่ลิมิตการหาปริพันธ์เป็นตัวนี้ค่ะ ก็คือ integrate เป็นไงคะเราก็เลือกอะค่ะว่าถ้าเราเลือกเป็นบริเวณรูปแบบที่สองนะคะเราก็เป็นไงคะสมการที่ให้มาเราก็จัดเป็น x เท่ากับนะคะซึ่งในที่นี้ก็ x เท่ากับ y กำลังสอง และเราก็จะ integrate เทียบกับ dx ก่อนนะคะ อันนี้ก็ dx นะคะแล้วค่อย dy ทีนี้จะเห็นว่า x ของเราจากไหนถึงไหนในที่นี้ก็ x ของเราจากศูนย์ถึงอะไรคะ ลากเส้นให้ขนานแกน x ใช่ไหมคะก็น้อยสุดเป็นศูนย์มากสุดลากที่ y ใดๆนะคะในที่นี้เราจะลากที่ y ใดๆเราก็ศูนย์ถึงอะไรคะศูนย์ถึง y กำลังสองอะค่ะ แล้ว y ของเราล่ะก็ดูว่าเส้นนี้ของเราเนี่ยวิ่งจาก y น้อยสุดเนี่ยไปหา y มากสุดเนี่ยเป็นเท่าไหร่ซึ่งในที่นี้จะเห็นว่า y น้อยสุดของเราเป็นศูนย์ y มากสุดของเราเป็นสองนะคะ แค่นี้เราก็เป็นไงคะก็สามารถหาปริพันธ์ได้ไม่ยากแล้วนะคะมันจะยากตอนที่ว่าเราใส่ลิมิตเป็นหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะทีนี้ในการหาปริพันธ์ชั้นในเนี่ยจะเห็นว่าตัว x เท่านั้นที่เราจะคิดว่าเป็นตัวแปรนะคะส่วน y เราก็จะคิดว่าเป็นค่าคงตัวนะคะในที่นี้เราก็จะได้ สอง วาย อินทิเกรต e กำลัง x dx เราก็ได้ e กำลัง x นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะแทนค่า x จากศูนย์ถึง x เป็น y กำลังสองนะคะแล้วก็ dy ค่ะ เพราะฉะนั้นในที่นี้นะคะเดี๋ยวเราแทนค่าเสร็จนะคะเราก็จะได้มีค่าออกมาเป็น ลิมิตตัวแรกก็สอง แทนที่เลยนะคะ y x ใช่ไหมคะก็ สอง วาย แล้วก็ e กำลัง y กำลังสองแล้วก็ลบด้วยนะคะแทนที่ x ด้วยศูนย์ในที่นี้เราก็จะได้มามีค่าเป็น สอง วาย นะคะเพราะว่า e กำลังศูนย์เราจะได้หนึ่งนะคะแล้วก็ dy ค่ะ ทีนี้จะเห็นว่าในการหาปริพันธ์ตัวนี้ไม่ยุ่งยากนะคะก็คือว่าอย่างตรงนี้เราก็แยกเป็นตัวนี้สิคะ e กำลัง y กำลังสองอันนี้เราก็ สอง วาย dy ใช่ไหมคะแล้วเราก็ลบด้วยอินทิเกรตจากศูนย์ถึงสองตัวนี้ก็เป็นไงคะ สอง วาย dy นะคะ ซึ่งในที่นี้ ปริพันธ์ตัวแรกของเราเราเขียนใหม่นะคะแล้วก็ e กำลัง y กำลังสองอันนี้ d ของเราก็ dy กำลังสองนะคะซึ่งตัวหลังเราอินทิเกรตได้ไม่ยากนะคะ ทีนี้สำหรับตัวแรกเนี่ยจะเห็นว่า dy กำลังสองของเรามันจะได้ สอง วาย dy พอดีนะคะเราก็เลยเป็นไงคะใช้สูตรอินทิเกรต e กำลัง u นะคะก็ได้ e กำลัง u แล้วก็ลบด้วยอันนี้อินทิเกรต สอง วาย ก็ได้ y กำลังสองส่วนสองนะคะเราก็สองตัดกันหมดไปเราก็เหลือแค่หน้าตาตรงนี้ค่ะแทนค่าจากศูนย์ถึงสองนะคะเพราะนั้นอพอแทนค่าเรียบร้อยคำตอบของเราก็จะได้มีค่าเป็น e กำลังสี่นะคะแล้วก็ลบด้วยห้าค่ะ ทีนี้อันนี้คือวิธีแรกนะคะก็คือเรามองบริเวณที่หาปริพันธ์เป็นบริเวณรูปแบบที่สองนะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะเราสามารถมองบริเวณ R ของเราได้สองแบบนะคะอีกแบบหนึ่งก็คือเรามองบริเวณ R ของเราเป็นบริเวณในรูปแบบที่หนึ่งนะคะก็คือหน้าตาอันนี้นะคะพอมองเป็นรูปแบบที่หนึ่งก็แปลว่าเราก็จัดสมการเป็น y เท่ากับนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ y ก็เท่ากับ square root x นะคะ แล้วเดี๋ยวเราในการหาปริพันธ์สองชั้นนะคะ ของ Double Integral over R นะคะ ของ สอง วาย e กำลัง x dA ตัวเนี้ย เราก็เป็นไงคะจะอินทิเกรตเทียบกับ Dy ก่อนนะคะก็โดยหน้าตาเป็นตัวนี้ค่ะเราก็ dy แล้วก็ dx นะคะเราก็ลากเส้นให้ขนานแกน y อะค่ะเวลาเราลากเราก็ลากที่ x ใดๆนะคะทีนี้จะเห็นว่า y น้อยก็คือจะอยู่ด้านล่างนะคะเมื่อกี้ x น้อยอยู่ด้านซ้าย x มากอยู่ด้านขวานะคะทีนี้ y น้อยอยู่ด้านล่างในที่นี้ล่างของเราก็คือ y เป็นอะไรคะก็เป็น square root x นะคะแล้วก็ y มากของเราเป็นอะไรคะ y มากของเราก็เป็นสองนะคะแล้ว x ของเราก็คือเส้นนี้สร้างจาก x น้อยสุดเป็นเท่าไหร่ไปถึง x มากสุดมากสุดของเราก็คือเป็นจุดตัดตรงนี้ใช่ไหมคะจะเห็นว่า x มากสุดของเราก็คือเมื่อ y เป็นสองถามว่า x ได้เท่าไหร่ ก็ y เป็นสองใช่ไหมคะ x ของเราก็เป็นสี่อะค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราได้ว่า x ของเราน้อยสุดคือสองไปหามากสุดคือสี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวถ้างงก็ย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะทีนี้พอได้อย่างนี้เสร็จนะคะจะเห็นว่าตรงนี้เราก็เป็นไงคะทำการหาปริพันธ์โดยเทียบกับ ตัว y ก่อนนะคะตัวอื่นเราก็มองเป็นค่าคงตัวไปนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราได้ว่าเป็นไงคะอินทิเกรตตัวนี้เราก็ได้ e กำลัง x นะคะอินทิเกรตตัวนี้เราก็ได้ y กำลังสองส่วนสองก็หารกันไปนะคะแล้วเราก็แทนค่า y จาก square root x ถึง y เป็นสองนะคะแล้วก็ dx นะคะเพราะฉะนั้นในที่นี้พอเราแทนค่าเสร็จเนี่ย ตัวแปร y จะหายไปนะคะเราแทน y ด้วยสองตรงนี้ก็ได้ สี่ e กำลัง x นะคะลบด้วยแทน y ด้วย square root x นะคะตรงนี้ก็เลยได้เป็น x e กำลัง x ค่ะ แล้วก็ dx นะคะ ทีนี้ตัวนี้จะเห็นว่าในการหาปริพันธ์ตัวแรกนะคะ สี่ e กำลัง x ตัวนี้ dx ไม่มีปัญหาแต่ในการหาปริพันธ์ตัวที่สองเนี่ยจะเห็นว่าเป็นไงคะเราต้องใช้วิธี by part นะคะ นะคะ ทีนี้ ตัวนี้นะคะตัวแรกก็อินทิเกรตออกมาได้ สี่ e กำลัง x นะคะส่วนตัวที่สองนะคะเราก็เป็นไงคะ ใช้วิธี by part อินทิเกรตออกมาก็จะได้เป็น x e กำลัง x แล้วก็ลบด้วย e กำลัง x นะคะแทนค่าจากศูนย์ถึงสี่เดี๋ยวถ้าใครลืมวิธี by part เดี๋ยวจะทวนให้ตอนหลังนะคะ ทีนี้ตรงนี้ เราแทนค่าเรียบร้อยนะคะนะคะ ทีนี้จะเห็นว่าทั้งสองวิธีเนี่ยจะได้คำตอบเท่ากันนะคะ ทีนี้มาดูนิดนึง เกิดตรงนี้ใครงงนะคะว่าจากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้ได้ยังไงที่บอกว่าเมื่อกี้ใช้วิธี by part ใช่ไหมคะ ก็มาอย่างนี้ค่ะก็คือว่า ในการ integrate x e กำลัง x แล้วก็ dx เนี่ยนะคะเราก็จะมองว่าให้ u เนี่ยเป็น x ค่ะแล้วก็ dv ของเราก็เป็น e กำลัง x นะคะเพราะฉะนั้น du ของเราก็คือ dx ส่วน v ของเราก็ได้อะไรคะ dv นี้นะคะก็ได้ e กำลัง x ค่ะแล้วทีนี้โปรดสังเกตนะคะ จากตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราก็ใช้สูตร by part ก็ uv นะคะก็ได้เป็นอะไรคะ x e กำลัง x ลบด้วย integrate v du ก็ integrate e กำลัง x dx นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยได้หน้าตาออกมาเป็น x e กำลัง x แล้วก็ลบด้วย e กำลัง x ค่ะก็ได้เหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะคะที่ที่ให้ให้เห็นนะคะ เอ่อจะเห็นว่าทั้งสองวิธีเนี่ยเรา integrate เทียบกับตัวแปร x ก่อนจะง่ายกว่านะคะเพราะไม่ต้องเจอ by part นะคะ